ลูกสามตูครับบัตรลมแซ่ฉิว
ออกมาทางฝั่งซ้ายทันทีครับมาที่อาทิตย์สุนทรพิชจี้เข้าหาแล้วออกมาทางขวาที่เนแล้วก็เนแล้วก็เนแล้วก็เนโตเนโต
ยังอยู
ยั่งอยู่ครับจังหวะนี้ครับสำหรับจังหวะนี้และนี่แหละครับนั่นหนุ่ยไมโครชราวุธมาสุขชราวุธมาสุขกับตันวุฒิครับ
อ่าใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นดียุบอ่า
ดียุบดียุบดียุบ
ไมโครออกมาที่เนโต้
โต้ ท่านทีมงานสามหนวดขยับขยับเอาแล้วเข้าเข้าทางเรียบเฮ้ย
ที่ แล้วไหลมาอาบูบากาให้มาใส่ขวา
เรียบเอาลงได้อาแล้วก็อาบูอาบูบากา
แล้วใส่ขวาเลือบ
โก้เรียบโก้เรียบโก้เรียบห้าพันบาทแตกแล้วจ้า
ไปแล้วครับสำหรับทางด้านของอาราคาอาบูบากา
เรา
กระเบ้าบุตรรับมาให้มาที่ดียุบเข้าซ้าย
ยังได้อยู่ครับที่เจ้าไม้รัชกรแล้วก็
ว้า
ฟาว
ว บุรัม ซอยแล้วไหลมาใส่ขวาเลือกมา
โอ้ ไอบอลเหลืออะไรที่หนุ่ยไมโครข้อออกมาตะกาบขวากีรติครับบิดเข้าขวาซ้ายเรียบ ยังอยู่
ให้มาลูกนี้ครับแล้วบุญสินบอกว่าหมด
เว้ย
ล่ะ
หล่อ
ฝั่งนู้นบอกกูยังไม่ทันได้แดกน้ำเลยโอ้โหเรียบร้อยโชดเอฟซีครับ
อ่ะอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเขาทำงานเรียบร้อยแล้ว
เออเขาอ่านแล้ว
เขา ได้หรือไม่กระตุงแล้วของทางด้านของนี่เลยครับมามาแล้วราชบุรีที่สองบุญยฤทธิ์ยังไม่ผ่านวันล้มแซ่จิ๋วครับปัด
ขยับขยื่นออกมาทางซ้ายเอาเลยเว้ยเอาละวาเดี๋ยวมาดูครับตบเข้ากลางมาบิดเข้าขวาหาจังหวะคืนกลางเรียบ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 ไม่ได้เอาละครับยัดเข้ามาจังหวะนี้ไปไม่ได้ไปไม่ผ่านนี่แหละครับน้าป๊อปกีรติเขียวสมบัติโดนแซะจากนั้นโอเค
ว้า วเตะยาว
ปรบมือ
ตีลำพลิกได้สวยครับแต่ว่าเจอกับขอมือขวาขอมือขวา
หนุ่ยไมโคร
ยังอยู่แล้วจงนี้ก็จะมาใหม่ไปตอน เร็ว
และจังหวะนี้แล้วบุญยฤทธิ์ใส่ขวา
ยังอยู่
ยัง
ยังอยู่แล้วตอนนี้โต้กลับของน้องเชลซีที่อาบู
บาก้า
อาบู
บาก้า
อาบู
ทีมงานน้องเชลซีครับมาที่อาบูบาก้าอาบูบาก้าดึงจังหวะดีเลยเกมกระชากหนีมาอาบูอาบูยัด
บะ ยัด
ยัดขอบคุณเสียบัฟด้วยนะครับ แล้วก็ซ้ายอุ้ย
แล้ว
นพเก้านพเก้ามหามุนีแทงขวา เพียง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 ยังอยู่
เฮีย
เลือกเก้าเลือกเลือกเลือกโร
ว่าจะทันหรือไม่ทันกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้สมภพแล้ว ออกหลังไป
เอามาหรือเปล่า
แล้วจงนี้ตุ๊ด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 ตุ้งเดียวแล้วหมด
เว้ย
รอ